โอ้โห ดูสิคะ นี่เสื้อเลอะเทอะไปหมดเลยค่ะ มีทั้งคราบอาหาร คราบเหงื่อ คราบนู่นนี่คือแบบเต็มไปหมดเลย มาค่ะ เดี๋ยวพลอยเนี่ยนะคะ จะลองใช้ OxyQuick Triple Action มาลองซักกันดูค่ะ ปกติแล้วเนี่ยนะคะ แม่บ้านอย่างเราเนี่ยเวลาที่เจอคราบหนักๆแบบนี้เนี่ยนะ ก็รู้สึกท้อแล้วค่ะ เพราะว่าเอาง่ายๆ เอาตรงๆเลยนะ คือเราขี้เกียจออกแรงขยี้แต่ว่าตัวนี้คือดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องออกแรงอะไรเลย ง่ายๆเลยนะคะ แค่เราเอาผ้าเนี่ยแช่น้ำนะ แล้วก็นี่เลยค่ะ โรยผงซักฟอกลงไปแค่นี้เองนะคะ แล้วก็ทิ้งเอาไว้แป๊บเดียวเท่านั้น ผ้าของเราเนี่ยก็จะสะอาดเหมาะกับแม่บ้านอย่างเรามากๆเลยจริงๆค่ะ นี่แล้วดูนะคะ นี่คือพลอยใช้มือซักเลยนะ เราเนี่ยแค่ใช้มือซักแค่นี้ แทบจะไม่ต้องออกแรงขยี้อะไรกันเลยค่ะทุกคนค่ะโหเหมาะกับแบบมืออันบอบบางของพลอยมากๆเลยนะคะ เราไม่ใช่แค่นั้นนะ ต้องบอกว่าเขาล้างออกง่าย แล้วก็ใช้น้ำในปริมาณแค่นิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ นี่เดี๋ยวพลอยจะเอาให้ดูเลยนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้าง นี่โหดูสิคะ ผ้าเนี่ยสะอาดหมดจดขึ้นเยอะเลยค่ะ ไม่มีร่องรอยอะไรแล้ว แบบนี้นะบอกเลยว่าเหมาะกับคนสวยรักโลกแบบเราๆอย่างมากเลยจริงๆค่ะ OxyQuick Triple Action สูตรเข้มข้น ถ้าหากใครสนใจจะสั่งซื้อเนี่ยสามารถสั่งซื้อที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะ